อ่ะมาแล้วใช่ไหมครับ เอ่อสวัสดีแฟนๆเชลซีทุกคนเลยนะครับวันนี้มาพูดคุยหลังเกมระหว่างเชลซีกับไบรตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับไบรตัน <sighs> คือเล่นอย่างกับแบบไบรตันเจอเชลซีอ่ะเนี่ยอย่างที่แบบผมวางเอ่อแคปชั่นของไลฟ์ครั้งนี้เอาไว้นะครับ อะไรวะเนี่ยแบบมาถึงในยุคที่เชลซีครองบอลน้อยกว่าคู่แข่ง แบบเกรดต่ำกว่านะต้องต้องต้องบอกอย่างนี้นะครับอืม ก่อนที่ไบรตันจะมาแบบ ใช่ไหมฟอร์มดีแบบนี้นะครับในฤดูกาลนี้ ต้องบอกงี้เลยว่าเป็นทีมที่แบบ ไม่น่าจะมาทำอะไรเชลซีได้แบบนี้ เชลซีต้องมาอย่างที่บอกครับต่อบอลก็แย่กว่าทรงบอลแย่กว่าเทคนิคแย่กว่า วันนี้เปลี่ยนแผนการเล่นด้วยนะครับไม่ใช่ เป็นแผน สาม สี่ สาม หรือว่าจะเป็น สี่ สี่ สาม สาม อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าแบบได้สังเกตกันแบบดีๆนะครับก็คงจะเห็นกันว่าเป็น สี่ สี่ สอง นะอืมนะครับที่ผมเห็นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงรายชื่อสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงก่อนนะครับอ่ะแล้วก็อีกอย่างนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ช่องของ Sean Best แล้วก็ channel ไม่ <coughs> ใช่สิแฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลามาไลฟ์หลังเกมแบบนี้นะครับจะได้ไม่พลาดมาเจอกันครับทุกคนครับ โอเค รายชื่อสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านของเชลซีก่อนเลยครับ สักครู่ครับ ผู้รักษาประตูเกป้าเอ่อวันนี้ชาลูบานะครับไม่ได้เล่นเป็นเซนเตอร์นะครับเป็นฟูลแบ็กขวาก่อนเลยนะครับชาลูบาฟูลแบ็กขวาแล้วก็เซนเตอร์สองตัวครับโฟฟาน่าบาเดชิลแบ็กซ้ายชีเวลครับตรงกลางมีเอนโซกับซากาเรีย เอนโซซากาเรียแล้วก็ทางขวานะครับเป็นพูลิสิตทางซ้ายเป็นมูดริกนะครับด้านบนสองตัวเป็นสเตอร์ลิงกับกาลาเกอร์ครับ ส่วนทางด้านของไบรตันครับมาในระบบเก่งของพวกเขานะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ เอ่อด้านหลังครับผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสเหมือนเดิมครับเว็บสเตอร์ฟูลแบ็กขวาครับดังส์แล้วก็ ไม่ใช่สิไอเว็บสเตอร์เนี่ยเป็น เดี๋ยวนะอ๋อเป็นเซนเตอร์นั่นแหละครับ เว็บสเตอร์ดังนะครับ มีเอ่อตรงกลางเป็นไคเซโดแม็กอลิสเตอร์นะครับ ด้านหลังอ่าเป็นอะไรนะเวล เวลแมนส์นะครับเวลแมนคู่กับดังเออเว็บเตอร์ฟูลแบ็กขวานั่นแหละครับถูกแล้วครับฟูลแบ็กซ้ายเป็นเอสตูบิยานโอ้โหนี่ไล่เลียงแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบมั่วซั่วมากนะครับ แบ็กซ้ายเป็นเอสตูบิยานครับตรงกลางไคเซโด เอ่อแม็กอลิสเตอร์ครับด้านบนมี เอ่อโครสนะครับแล้วก็ซอรี่มัสมิโตมะแล้วก็กองหน้าตัวเป้าก็เป็นเฟอร์กูสันนะครับเจ้าเด็กเอ่อที่แบบถูกเรียกกันว่า wonderkid ไปแล้วนะครับในตอนนี้ <coughs> อ่ะนะครับ detail ในเกมนี้เริ่มต้นมาเนี่ยเชลซีผมว่าอย่างกับแบบแมตช์กับมาดริดเลยนะ บีบได้ดีนะครับบีบสูงได้ดีแผน สี่ สี่ สอง ของแลมพาร์ดในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเอ่อเอนโซวันนี้เอนโซแบบยืนสูงมากนะครับบีบสูงมากร่วมกันกับซากาเรียนะในตอนแรกนะครับมูติก เอ่อพูลิสิตอะไรพวกนี้สเตอร์ลิงอะไรพวกนี้นะครับในตอนแรกอะนะแต่พอ โอ้โหอย่างกับแบบแมตช์กับของมาดริดเลยอะพอคู่แข่งเข้าเกมของเขาได้นะครับเรียบร้อยเลยนะครับเชลซีแบบต่อเกมมันก็ไม่ติด ทีมเวิร์กอะไรก็แพ้คู่แข่งหมดเลยนะครับ แต่แบบจนแล้วจนรอดนะเชลซี เอ่อมาได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับแบบงงๆเหมือนกันนะครับจังหวะลุยเดี่ยวของมูดริกนะครับตัดเข้าไปตรงกลางเลี้ยงไปเกือบๆจะถึงหัวกะโหลกนะครับ หักให้กับคอนอร์กาลาเกอร์ที่ยืนสูงกว่านะครับเกือบๆจะถึงหัวกะโหลกอยู่แล้วนะครับกาลาเกอร์จุดที่ยืนอยู่กาลาเกอร์เลือกซัดไปติดบล็อก เหมือนจะเป็นเซนเตอร์อย่างดังหรือ เอ่อเวลแมนหรือเปล่านะครับผมจำผมจำไม่ได้นะจังหวะนั้นแต่แบบฉลับเซนเตอร์ของพวกเขานะครับ บอลที่ฉลับนะครับพุ่งไปหา โรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูที่ก็ไม่ได้แบบยืนตรงฟุตบอลขนาดนั้นนะครับบอลมันโด่งแบบใบไม้ร่วงอะครับอืมไปทางเอ่อมุมซ้ายของประตูนะครับเสาไกล เอ่อซานเชสครับบินไม่ถึงก็เรียบร้อยครับเชลซีขึ้นนำไปก่อนจังหวะนี้ แต่อย่างที่บอกครับนำในรูปแบบที่รูปเกมแย่กว่าทรงบอลแย่กว่านะครับคือครองบอลเข้าใส่คู่แข่งอะไรเงี้ยยังแพ้ไบรตันเลยนะครับตอนนั้น เอ่อเปอร์เซ็นต์การครอบครองบอลนะครับที่แบบทางพรีเมียร์ลีกก็ขึ้นมาใช่ไหมทุกคนก็คงจะเห็นกันนะครับณตอนนั้น ก่อนจะจบครึ่งแรกครับเชลซีมาโดนตีเสมอจากเดลนี่เวเบกนะครับที่เพิ่งจะโดนเปลี่ยนตัวลงมาแทนเจ้าหนูเฟอร์กูสันนะครับอืม ไม่นานเลยนะครับจังหวะนี้คือมัน ก่อนที่จะมาแบบเสียประตูนี้นะครับก่อนหน้านั้นก็มีแบบโดนยิงชนเสาไปแล้วใช่ไหมแบบแม็กอลิสเตอร์นะครับที่ยิงไกลจังหวะนั้นหรือจะเป็นลูกที่แบบไงแบบเฟอร์กูสันก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกไป โขกไปแบบจอจอติดเซฟของเกป้าผมเชื่อเลยว่าถ้าไม่มีเกป้านะเนี่ย ตอนนี้กระแสแบบมันเริ่มแบบส่งมาถึงเกป้าเหมือนกันว่าเฮ้ยแลมพาร์ดควรจะให้แบบเอ่อโอกาสอย่างเมนดี้กลับมาเป็นตัวตัวจริงดีไหมกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งดีไหมอะไรเงี้ยนะครับมันมีอยู่นะใน Twitter นะครับหรือจะเป็นแบบแฟนบอลเอ่อเชลซีชาวไทยก็เช่นกันนะครับ และแบบอันนี้ผมขอมองต่างเลยนะในมุมผมผมคิดว่าเรื่องผู้รักษาประตูอ่ะ มันไม่แบบจำเป็นต้องเร่งแก้อะไรขนาดนั้นหรอกนะครับผมว่าใช้เกป้าต่อไปก็ ก็ย่อมดีอยู่แล้วครับอืมวันนี้เกป้าแสดงให้เห็นอีกแล้วนะครับว่าเขาก็คู่ควรนะที่จะเป็นแบบมือหนึ่งต่อไปนะครับ ถ้าไม่มีเกป้านะครับโอ้โหผมว่าแบบโดนหนักกว่านี้อีกวันนี้ นะครับลูกที่แบบยากๆที่แกเซฟไปเห็นแบบจะๆนะแบบสองจังหวะในครึ่งแรกนะครับลูกตะลุยเดี่ยวของมิโตมะครับ เออตัวลุกชาวเอเชียของเราที่ไปค้าแข่งกับไบรตันที่อังกฤษนะครับ แล้วก็จังหวะของเอ่อแม็กอลิสเตอร์เนี่ยไม่ได้แบบชนคานแบบด้วยแบบ เอ่อเครดิตของแม็กอลิสเตอร์อย่างเดียวนะครับเป็นเครดิตของเกป้าด้วยที่แบบปัดโดนแบบปลายมืออย่างที่แบบผู้ให้คำบรรยายบอกนะครับอืม นะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งอย่างที่บอกของเฟอร์กูสันนะครับเจ้าหนูวัยสิบแปดมงแบบจอจอ คือเนี่ยไอจังหวะเหล่านี้ถ้าไม่ได้เกป้าเนี่ยโดนหนักกว่านี้อีกนะครับอืมเกป้าผมผมแบบเชียร์ให้แบบอยู่ต่อนะเบอร์หนึ่งต่อไปนะครับอืมอย่า คือ ในบางเกมที่มันต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบ อ่ะแบบหมุนเวียนบ้างอะไรเงี้ยโอเคได้แต่ถ้าแบบใช้เปลี่ยนมือหนึ่งอะไรเงี้ยผม ผมผมแบบขอมองต่างอ่ะผมคิดว่าแบบเคป้าต่อไปก็ก็ได้ครับถ้าอยู่ในฟอร์มแบบประมาณนี้นะอืม นะครับก่อนจบครึ่งแรกมาโดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง โดยเดนนี่เวลเบกจังหวะนี้ ไปโทษเกป้าได้ไหม ก็โทษได้ตรงที่เรื่องแบบอ่ะคุณแบบไงแบบเรื่องออกมาตัดลูกกลางอากาศอะไรเงี้ยเกป้าจะจะมีภาษีที่แบบด้อยกว่าเมนดี้นะเมนดี้จะทำได้ดีกว่าเพราะว่าด้วยเรื่องของส่วนสูงอะไรอย่างนี้นะครับเกป้าเขาไม่ค่อยจะมีความมั่นใจนะครับในการออกมาตัดลูกกลางอากาศอันนี้จะแสดงให้เห็นแบบหลายครั้งมากเรื่องออกมาตัดลูกกลางอากาศเวลาตัดลูกกลางอากาศเนี่ยจะแบบชกบอลออกไปแบบ ไม่ห่างตรงแบบจุดอันตรายอ่ะอืมนะครับและแบบส่วนใหญ่จะออกมาตัดไม่ดีอ่ะอืมพูดง่ายๆครับก็คือแพ้แมนดี้เลยแหละนะครับลูกแบบนี้ ก็ตำหนิตรงนี้นิดนึงเหมือนกันแต่ อีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ตำหนิไปแล้วนะ อีกมุมหนึ่งเดนนี่เวลเบกโขกดีด้วยครับจังหวะนี้โขกไปชนเสาก่อนใช่ไหมแล้วก็ เช็ดเข้าไปนะครับโดนแบบเสาเหลี่ยมในอ่ะอืมนะครับ ที่เซฟไม่ได้อันนี้เราเราเราไม่แบบโทษเกป้านะแต่จะโทษเรื่องของเฮ้ย คุณแบบไงแบบ ไม่กล้าออกมาตัดเอ่อลูกแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ผู้รักษาประตูที่เขาแบบไงแบบโดนลูกกาอากาศครอสเข้าไปแบบนี้นะส่วนใหญ่จะจะออกมาตัดกันนะครับอืม แต่ก็นั่นแหละนะ ก็ก็มันก็เข้าใจได้ครับอืมอีกมุมหนึ่งเข้าใจได้อีกนึงอีกมุมหนึ่งก็แบบตำหนินิดนึงนะครับอืม จบครึ่งแรกไปนะครับสกอร์ก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับทดเวลาสี่นาทีก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าจะมีหน่อยก็แบบอ่ะลูกโขกของบูริสิตลืมลืมลืมอันนี้ลูกโขกของบูริสิตจังหวะนี้เกือบจะแบบพลิกกลับมาขึ้นนำ สองหนึ่ง อีกครั้งนะครับแต่มันชนเสาแรกนะครับชีเวลได้บอลจากทางกราบซ้ายครับ เลี้ยงบอลไปเกือบเกือบสุดเส้นแล้วก็ครอสเข้าไปด้านในที่บูริสิตนะครับซึ่งรอดจากการประกบตัวของรู้สึกจะเป็นเวฟสเตอร์หรือเปล่านะจังหวะนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอืมหรือดังนี่แหละนะครับ แต่ก็เอาชนะพวกเขาเหล่านี้ไปได้นะครับโขกไปชนเสาแรกโอ้โหเสียดายมากนะครับจังหวะนี้ เริ่มต้นครึ่งหลังมานะครับคิดว่าจะ เอ่อรูปเกมอะไรอย่างนี้จะดีขึ้นนะครับคิดว่าจะเปลี่ยนแบบกองหน้าอะไรแบบพวกนี้มาเปลี่ยนแทนแบบกาลาเกอร์อะไรเงี้ยนะครับอืมกาลาเกอร์ ผมแบบไงแบบชอบอย่างที่บอกเลยผมชอบในเรื่องแบบการแบบวิ่งไล่ขยัน ไล่บอลอะไรเงี้ยนะครับผมและผมก็เชื่อเหมือนกันว่าแบบแฟนบอลเชลซีบางท่านก็ชอบที่แบบเรื่องแบบไล่บอลอะนะเฉพาะเรื่องไล่บอลนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของการแบบไงแบบ ช่วยให้ทีมแบบได้ประตูสร้างสรรค์เกมขึ้นไปอะไรเงี้ย ไอจังหวะนี้กาลาเกอร์ยังยัง ยังดูด้อยไปครับยังดูด้อยไปวันนี้ถึงแม้จะทำประตูได้นะครับแต่ก็หลังจากทำประตูได้ก็ตามตามที่เห็นเลยนะครับเงียบมากนะครับ แบบอย่างเงียบเลยอ่ะอืม นะครับ วันนี้มีประตูได้มันก็ดีแหละนะครับแต่ภาพรวมแล้วอะภาพรวมแล้วมันยังแบบดูไม่ เป็นแบบมิดฟิลด์ที่แบบ เชลซีเราต้องการอ่ะอืมนะครับซึ่งครึ่งหลังเนี่ยแบบอยากจะเชียร์ให้แบบเนี่ยเอากอนอร์กาลาเกอร์ออกแล้วก็ใส่โอบาลงมาแบบเป็นกองหน้าตัวเป้าไปเลยนะครับซึ่งความสดอะไรงี้โอบายังไงก็ ก็ก็แบบดูดีกว่าใครอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยไม่ได้แบบถูกลงทะเบียนเอาไว้ใช่ไหมสำหรับชื่อโอบานะครับ โอบามันผิดอะไรวะเนี่ยแบบไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนเข้ามานะก็ แบบไงแบบไม่ชอบเอ่อสไตล์กองหน้าแบบโอบาไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องของภาษากายอย่างนี้อะไรหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อืม นะครับครึ่งหลังดูเหมือนว่า ก็ยังแบบคงแย่อย่างกับแบบรูปเกมในครึ่งแรกเลยนะครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีผิดกว่าเชลซีนะครับรูปเกมจะมาดีได้นะครับทุกคนตามที่เห็นเลยนะครับ เอ่อตอนที่แบบเปลี่ยนตัวลงมาแบบพวกโควาซิตลีดเจมจอเฟลิกอะไรเงี้ย ฮาคิมซีเอ็กอะไรพวกเนี้ยยังนะครับรูปเกมยังไม่ดูดีขึ้นนะแบบไอ้พวกเอ่อไบตันตัวลุกมิโตมะ เอ่อ เอนชีโซอะไรพวกเนี้ยครับที่แบบเพิ่งจะลงมาอะไรเงี้ยซอรี่มัดเวลเบก พวกนี้ยังแบบทำเกมลุกก็ได้อันตรายอยู่เลยอ่ะอืมนะครับ ตอนที่แบบเปลี่ยนพวกนี้ลงมาแล้วนะดีเจมโควาซิตเฟลิกอะไรพวกเนี้ยนะ อืมพวกนี้ยังคงอันตรายอยู่ คือมามีแบบจุดเปลี่ยนที่ดีจริงๆหลังจากที่แบบโดนนำสองหนึ่งไปแล้วนะครับก็คือเอ่อเอนจิโซนั่นแหละครับ ลูกนี้โอ้โห แดนกลางนี่แบบเห็นได้ชัดว่าแบบอย่างโล่งนะครับ อย่างโล่งคือตอนที่เปลี่ยนพวกเขาเหล่านี้ลงมานะครับ รายชื่อที่บอกไปเมื่อกี้นะครับตอนนั้นดูเหมือนจะเป็นแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับเอ่อซากาเลียดูจะยืนต่ำกว่าใครเหมือนเป็นแบบ ซี ดี เอ็ม ไปเลยอ่ะอืม นะครับเป็น ซี ดี เอ็ม ไปเลย โควาซิชคู่กาลาเกอร์นะครับ อืมตอนนั้นแดนกลาง แต่ซากาเลียยืนต่ำกว่านะครับ ซึ่ง เอ่อ โดนยิงจังหวะนี้ มันก็ มันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบลูกสุดวิสัยอะนะครับอืมเกป้ามันก็ไม่ไหวจริงๆนะไอประตูนี้ คือ ทิศทางดีน้ำหนักดีคือมันเป๊ะมัน perfect ไปหมดเลยอ่ะอืมนะครับอันนี้เข้าใจผู้รักษาประตูเลยนะครับต้องถ้าจะตำหนินะลูกนี้ที่เสียนะครับถ้าต้องตำหนิต้องตำหนิแดนกลางเลยครับแดนกลางนี่คือแบบโดนปั่นหัวซะแบบยับยับเลยอ่ะเละเทะไปหมดนะครับ ก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวออกไปเอนโซแบบ คือฟอร์มแย่อย่างแบบนัดเจอมาดริดเลยอะเอนโซอะนะครับ อืมแบบแก ไม่ได้แบบอยู่ในฟอร์มที่เอ่อ ที่ดีอย่างเกมก่อนหน้าที่จะมาเล่นกับมาดริดอ่ะอืม นะครับ เอนโซก่อนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวออกไปนะก็ไม่ไหวโควาซิชมาตอนแรกก็แบบ ดูจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะแต่แบบพอหลังจากนั้นก็มีจังหวะ pressing แบบสวยๆเห็นก็หลายครั้งแต่ถามว่า ลงมาแล้วแบบช่วยยกระดับแดนกลางของเชลซีให้ดูดีขึ้นไหมก็ไม่เลยครับอืม ดูแย่ไปหมดเลยนะครับ นักเตะของเชลซีในยุคของป๋าแลมเนี่ยแบบโอ้โหผมว่า คือคือ เอาจริงนะดูแย่กว่าไอ้ยุคของไอ้พอตเตอร์ตั้งเยอะเลยอ่ะอืม นะครับ เสียรูปเสียทรงไปหมดเลยอ่ะ เชลซีแบบชุดนี้ โดนยิงลูกเอ็นชีโซ่เข้าไปเนี่ยแบบโอ้โหดูแบบสีหน้าของนักเตะนะครับแต่ละคนนี่คือแบบ คือแบบ มันมันมัน <laughs> ไม่มีแบบ วี่แววว่าเชลซีจะกลับมาได้เลยวะนะครับ ถึงแม้อย่างที่ผมบอกว่ารูปเกมจะดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้แผนของเอ่อเดแซบี้นะครับดูสะดุดนิดนึงก็ตรงที่แบบอ่ะครองบอลบีบเขาได้นิดนึงนะครับอืม แบบไปป้วนเปี้ยนอยู่นะครับตรงกราบซ้ายของฝั่งลิเจมอะไรเงี้ยขึ้นทางขึ้นทางฝั่งของลิเจมเนี่ยแบบเอ่อเยอะอยู่เหมือนกันนะครับหลังจากเสียประตูไป มีแบบปาดเข้าไปให้กับเฟลิกที่พุ่งเข้าไปชาร์จไม่ถึงอะไรอย่างนี้นะครับหรือปาดเข้าไปแล้วก็ไปโดนเซฟของซานเชส หรือจะเป็นจังหวะซ้ำของไอ้เจ้ามูดริกนะครับ แล้วก็ยังติดเซฟของซานเชสอีกแต่คือมันเป็นไอ้จังหวะแล้วเราไอ้จังหวะเหล่านี้มันเป็นจังหวะที่แบบขึ้นไปแบบไม่แบบสวยงามเลยอ่ะมันไม่ได้เป็นกระบวนการอ่ะอืมทุกคนเข้าใจใช่ไหม มันไม่ได้เป็นแบบกระบวนการที่แบบสวยหรูอย่างแบบยุคของโทมัสทูเคิลยุคของเอ่อ พวกซารี่พวกเอ่อคอนเต้อะไรเงี้ยซารี่ถึงจะแบบทรงบอลน่าเบื่อนะครับแต่มันเป็นระบบมันเป็นกระบวนการที่แบบดีกว่านะครับอืม เออกว่าจะจบฤดูกาลนะครับ ตายยังง่ายกว่าอีกนะแฟนเชลซีครับ <laughs> เออนะครับตายยังง่ายกว่าอีกโอ้โหจะอยู่ทำไมล่ะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับ เออ รูปเกม ก็ดูดีขึ้นมานะครับหลังจากโดนนำ ก็ก็มาจากจังหวะเหล่านี้แหละแบบที่ว่าที่เล่าไปนะครับ แล้วก็มีจังหวะยิงไกลของ เอ่อมูดริกนะครับอีกครั้ง ก็เหินข้ามคานไปจังหวะนั้น คือมันอาศัยแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ อืมความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นอ่ะอืมเหมือนกับแบบเอ่อยุคของพอตเตอร์เลยนะครับ ที่เห็นได้ชัดอะนะเทคนิคที่เห็นได้ชัดนะคืออาศัยความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นเลยวันนี้มูดริกเนี่ยแบบดูเด่นกว่าใครเลยเรื่องของการแบบ dribbling ไปกับบอลอะไรเงี้ยนะครับอืม ดูเด่นกว่าใครเพื่อนเลย ถ้าไม่ได้เกป้าครับโดนหนักกว่านี้อีกนะครับวันนี้ พอเอ่อโดนนำสองหนึ่งไป เอ่อบุกเขาได้แต่ไปโดนเขาเรียกว่าอะไรแบบเหลี่ยมเกมรับดีๆของแบบลูอิสดังอะไรพวกนี้นะครับ เล่นกันแบบได้นิ่งเอสตูบิยานฟูลแบ็กซ้ายที่ก็รับมือได้ดีอะไรเงี้ยนะครับ ไปไม่เป็นเลยนะครับ ตัวลูกของเชลซีแต่ละคนไปไม่เป็นเลย อืม มาไล่ตัดเกรดกันในแบบแต่ละตำแหน่งหน่อยไหม เกป้าผมเชียร์ต่อไปอ่ะอืมผมเชียร์ต่อไปเลย ถึงแม้จะมีแบบกระแสว่าแบบให้เปลี่ยนแบบมือหนึ่งบ้างอะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะให้โอกาสเมนดี้อะไรเงี้ยถ้าให้โอกาสในเชิงที่หมุนเวียนทีมเพื่อที่จะอ่ะให้พักบ้างอะไรเงี้ยผมเห็นด้วยนะแต่ถ้าจะแบบให้เปลี่ยนแบบมือหนึ่งเลยอะไรเงี้ยผมคิดว่ายังไงเกป้าก็ดูดีกว่าวันนี้ได้แบบ เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับ ชาโลบาชาโลบาตอนแรกเนี่ยแบบดูเหมือนมีปัญหานะตอนที่อยู่เป็นฟูลแบ็กขวานะครับดวลกับมิโตมะบ่อยๆเนี่ยแบบเหมือนจะไม่ดีนะครับแต่ก็พอผ่านจุดนั้นมาได้ก็ ก็ดูแบบไม่ได้แย่นะครับก็ดูไม่ได้แย่ขนาดนั้นโฟฟาน่าก็ตามฟอร์มนะครับมาตรฐานของแก บาเดชิลก็ทำได้ดีนะ ก็โอเคครับ เอ่อชีเวลนะครับ ก็ตามฟอร์มเหมือนกันนะครับตามมาตรฐาน กลางๆกลางๆครับ กาลาเกอร์ผมว่า แม่แลมพาร์ดแบบดันชอบแกซะแล้วอะเพราะว่าตอนนี้อืมนะครับชอบแบบลูกขยันแน่ๆเลยแลมพาร์ดอะเออนะครับเพราะว่ายุคก่อนนะครับครั้งแรกที่แบบมาคุมเชลซีใช่ไหมเมสันเมาส์ก็เล่นคล้ายๆกับกาลาเกอร์นี่แหละนะครับเป็นจอมไล่บอลที่ดีแต่เรื่องแบบช่วยสร้างสรรค์เกมดีๆขึ้นไปอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบจังหวะ dribbling ไปกับบอลหรือว่าเอ่อช่วยทีมได้ประตูอะไรเงี้ยนะครับทำประตูเองจบสกอร์เองอะไรเงี้ย จะไม่เด่นนะครับอืม เนี่ยคล้ายๆกับแบบเมสันเมาส์แบบช่วงแรกๆเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะพัฒนาฝีเท้าไปแบบอย่างกับเมสันเมาส์ได้หรือเปล่านะครับอืม แต่วันนี้ผมคิดว่ากาลาเกอร์ไม่น่าอยู่ยันจบเกมเลยนะครับครึ่งครึ่งหลังเนี่ยผมเชื่อเลยว่าใครหลายๆคนก็ต้องเชียร์ให้แบบ เปลี่ยนแบบตัวรุกมาไม่ว่าจะเป็นแบบเฟลิก หรือโอบามิยองไปเลยอะไรเงี้ยนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้าไปเลยอะมายืนคู่กับสเตอร์ลิงอะไรอย่างงี้นะครับอืม เอนโซฟอร์มไม่ดีมาสองเกมแล้วนะอืมแกแกะเกม pressing ก็ ก็แบบไม่ได้แบบทำอะไรก็ดูอึดอัดไปหมดเลยอ่ะอืมนะครับ มีจังหวะเสียแบบอย่างเยอะคืออย่างที่บอกอย่างที่บอกในในในแมตช์ที่ผมมาไลฟ์บางเกมเจอมาดริดอ่ะ พวกเขาเหล่านี้แบบพวกฝีเท้าดีๆที่แบบดูไม่ค่อยจะดีในไม่ใช่ดูไม่ค่อยจะดีนะคือดูไม่ดีเลยแหละ ยุคของพอตเตอร์ยุคแลมพาร์ดเนี่ย เขามาอยู่ในเทคนิคที่มันไม่เอื้อต่อพวกเขาอ่ะ อืม นะครับ แบบเน้นผลสกอร์อะไรเงี้ยแบบพวกเอนโซมันมันไม่ใช่อ่ะนะครับมันต้องแบบ ใช่ไหม มันต้องเสถียรกว่านี้แบบเกมรุกก็ต้องแบบใช่ไหมอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่แบบสูงหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าแบบเกมรุกอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่แบบน้อยและแบบเน้นรับซะเป็นส่วนใหญ่แบบนี้มันก็มันก็ไม่ไหวไงนะครับอืมนะครับ คือเน้นรุกบ่อยเนี่ยมันเป็นเชิงของพวกเขาอะเออมันเป็นมิดฟิลด์เชิงอย่างแบบเอนโซอะนะครับ ซากาเลียวันนี้ได้กลับมาลงตัวจริงอีกครั้งนะครับตอนแรกผมก็ดีใจนะเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบซากาเลียเหมือนกันนะครับตั้งแต่แบบเอ่อยืมตัวมาจากกับยูเวยูเวนตุสใช่ไหมนะครับยุคของ เอ่อพอตเตอร์นะครับ มีแบบหลายๆครั้งหลายๆคราใช่ไหมที่แบบเวลาได้โอกาสอะไรเงี้ยก็ทำได้ทำผลงานได้ดีนะครับวันนี้ เรื่องของเกมรับก็ถึงแม้จะดูแบบหลุดลุ่ยรั่วอะไรเงี้ยนะครับแต่แบบซากาเลียนี่ก็มีจังหวะแบบ เข้าไปบล็อกดีๆบีบดีๆอะไรเงี้ยก็มีเยอะเหมือนกันนะ อืมนะครับ คนนี้ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้ถ้าแบบบอร์ดบริหารแบบ มองถึงแบบคุณภาพมองเห็นถึงคุณภาพแบบ ที่ดีของซากาเลียนะอยากจะเชียร์ให้แบบเซ็นขาดเหมือนกันนะคนนี้แต่แบบโอกาสยากจังเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องของแบบ financial fair play อะไรเงี้ยนะครับทางด้านของเชลซีก็ต้องแบบระมัดระวังด้วยนะครับ <sighs> ซากาเลียเหรอก็ ก็แบบอืมกลางๆแล้วกันนะครับ ไม่อยากจะบอกว่าแย่โคตรๆนะเพราะว่าเขาก็ยังมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบยังมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับอืม พูลิสิตพูลิสิตโอ้โหแย่มากนะครับ คือมายุคแลมพาร์ดเนี่ยหลายๆสื่อนะครับสำนักหลายๆสำนักนะครับแบบคิดว่าพูลิสิตอาจจะได้เกิดอีกครั้งอะไรเงี้ยในยุคแลมพาร์ดเพราะว่าเอ่อครั้งแรกนะครับที่แลมพาร์ดเข้ามาคุมเชลซีนะครับพูลิสิตฟอร์มโดดเด่นกว่าใครเลยนะตอนนั้นนะครับยิงไปถึงสิบประตูนะถ้าจำไม่ผิดนะครับในฤดูกาลนั้นฤดูกาลสองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบอ่ะที่แบบลิเวอร์พูลคว้าแชมป์นะครับ น่าผิดหวังนะครับพูลิสิตส่วนสเตอร์ลิงก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับสเตอร์ลิง คือ มาอยู่ในเทคนิคที่มันไม่ใช่เขาก็แบบโอ้โหเจือจรัสยากเหมือนกันคนนี้นะครับในเกมกับมาดริดก็ฟอร์มประมาณนี้แหละนะครับแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคือหลังจากที่แบบเข้าชาร์จใช่ไหมเข้าชาร์จใส่เอ่อมินิเตาอ่ะที่แบบบอลสุดท้ายไปโดนมินิเตาแล้วก็บอลตรงวิถีประตูเอ่อกูตัวเซฟได้ใช่ไหมหลังจากผ่านจังหวะนั้นไปโอ้โหแทบไม่เห็นอะไรที่ดีจากสเตอร์ลิงเลยนะครับอืม ส่วนหน้าของมูดริกวันนี้โดดเด่นกว่าใครนะในในเกมรุกนะครับลากเลื้อยแบบอย่างเยอะแต่ก็ อืมวันนี้มีแอสซิสต์นะแอสซิสต์ให้กับกาลาเกอร์นะครับ เพราะว่าวันนี้โอเคนะนะครับเมื่อดูจากแบบผลงานที่อ่ะมีหนึ่งแอสซิสต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะแบบความพยายามที่จะแบบเลี้ยงตัดเข้าด้านในไปส่องไกลเองบ้าง เอ่อจังหวะเชื่อมบงเชื่อมบอลกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับก็พยายามจะเล่นไม่ยากนักเหมือนกับแบบเฟลิกอะไรเงี้ยเขาไม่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 พยายามแบบตะลุยเข้าไปแบบ อยากกับเฟลิกแบบไม่มีไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแบบเนี้ยอืมนะครับผมว่าอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆแต่เฟลิกอ่ะผมก็มีมุมที่เข้าใจเขาเหมือนกันนะบางท่านเนี่ยอาจจะมองว่า เออเล่นแบบยากเกินไปอะไรเงี้ยแบบเอ่อ one man one man อะไรเงี้ยนะครับอืม one man show อ่ะเออที่แบบเขาเรียกกันอ่ะนะครับ แต่ผมก็มีมุมที่เข้าใจเขาเหมือนกันว่าเพราะว่าแดนบนของเราอ่ะไม่มีความเป็นทีมเวิร์กเลยครับ ที่เฟลิกต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่านี่แหละนะครับความเป็นทีมเวิร์กด้านบนของเรามันมันมีน้อยครับเนี่ยวันนี้ความเป็นทีมเวิร์กก็เป็นรองไบรตันครับทำอะไรแบบไบรตันไม่ได้เลยนะครับ ไบรตันนี่แบบดูโดดเด่นมากกว่าในเรื่องของทีมเวิร์กพวกแม็กอลิสเตอร์ พวกมิโตมะอะไรเนี้ยแบบโอ้โหมองตาก็รู้ใจอ่ะเวลเบกลงมาแบบไม่กี่นาทีอ่ะอย่างอย่างที่แบบผู้คำบรรยายบอก เวลเบกลงมาไม่กี่นาทีก็ไม่ได้แบบแสดงอะไรที่มัน ให้เห็นเลยว่า เฮ้ยมีโฟกุสันแบบดีกว่าตอนที่เวลเบกลงมาอย่างนี้ได้ชัดอะไรเงี้ยนะครับเวลเบกลงมาก็ทำประตูได้นะครับคือลูกเกมไม่เปลี่ยนเลยอะลูกเกมไม่ได้ดูแย่ลงเลยอะ อืมนะครับลูกเกมแบบเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับคือเขาเรียกว่าอะไรแบบเทคนิคของเดแซบี้เนี่ยเหมือนจะ ผู้เล่นของไบรตันเนี่ยเหมือนจะแบบซึมซับได้แบบเต็มที่ไปแล้วอะในร้อยเปอร์เซ็นต์คือแบบเต็มร้อยไปแล้วอะนะครับดูจากคะแนนของพวกเขาอันดับตารางคะแนนอะไรพวกนี้นะครับอืม ส่วนเชลซีของเราอะไรอะแบบยัง เออ เขาเรียกว่าอะไรแบบ ยังหาทางของตัวเองไม่เจออ่ะอืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคของพอตเตอร์จนมาถึงแลมพาร์ดตอนเนี้ยนะครับ ทรงบอลแย่มากนะครับเทคนิคก็ไม่ไหวสู้เขาไม่ได้เลยนะครับแล้ววันวันอังคารหรือเปล่า ที่จะเจอมาดริด วันนี้เจอมาดริดจะเอาอะไรไปสู้เขาเหรอครับเนี่ยแบบฟอร์มแบบนี้ครับ อืม วันอังคารนะครับ คิดผิดมากๆนะครับคิดผิดมากๆที่แบบเอาแลมพาร์ดกลับมานะครับผม แบบโคตรไม่เห็นด้วยเลยนะครับคือคุณมาคุณแบบไงผิดหวังกับการที่คุณเลือกพอตเตอร์มาแล้วแบบสุดท้ายล้มเหลวอะไรเงี้ย และแบบมาครั้งนี้คุณจะแบบไงแบบแสดงให้เห็นว่าถ้าจะเลือกโค้ชใครสักคนเข้ามาแทนเอ่อพอตเตอร์อะไรเงี้ย ต้องแบบคิดให้แบบเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย แบบสอบถามนู่นนี่นั่นแบบเต็มไปหมดหลายๆชื่อที่แบบโผล่ขึ้นมาใช่ไหมแบบนาเกล นาเกลสมันหรือว่า เอ่อหลุยส์เอสดิเก้หรือว่าโปเชติโน่หรือว่าเป็นแบบเอ่อโค้ชของสปอร์ติ้งนะผมจำชื่อไม่ได้ เนี่ยหลายๆเอ่อหลายๆหลายๆชื่อพวกเนี้ยนะครับพยายามแสดงกันว่าเออแบบต้องคิดเยอะหน่อยคราวนี้อะไรเงี้ย คือผมว่ามันแบบ มันน้ำเน่าอ่ะเออนะครับถ้าแบบพูดแบบหยาบคายเลยนะ คือแบบทุเรศอ่ะ เพื่ออะไรวะคือแบบไอ้พวกแมวมองของ ทีมบอร์ดอะ คือแบบ ดูบอลกันไม่เป็นเลยวะ ว่าแบบเนี่ยโค้ชที่จะแบบระดับโลกแถวหน้าของวงการฟุตบอลเนี่ยถ้าจะเลือกมาสักคนเนี่ยแบบ มันต้องคิดเยอะอะไรขนาดนั้นนะว่าแบบนาเกลมันอะไรเงี้ยแบบเขาแสดงผลงานให้เห็นแบบเอ่อตอนที่เขาคุมกับฮอฟเฟนไฮม์ก็ก็ดีแล้วก็มาถึงแบบเอ่ออาเบลไลซิกอะไรเงี้ย เขาก็ทำได้ดีจนแบบได้มาคุมกับบาเยิร์นและตอนที่แบบบาเยิร์นปลดออกไปอ่ะถามว่าแบบฟอร์มเอ่อฟอร์มคุมทีมเนี่ยแย่ขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้แย่นะครับอืม นะคือแบบต้องตำหนิกันทั้งแบบ ทั้งแบบ ทีมบอร์ดเลยอ่ะอืม แล้วก็หลุยส์เอนริเก้นะครับก็แสดงให้เห็นมาแล้วว่าเออ เอ่อตอนที่คุมกับคุมสเปนหรือว่าคุมบาร์เซโลนาอะไรเงี้ยเขาก็ฝีมือไม่ธรรมดานะครับ อืม คือผมผมเชื่อเลยว่าเนี่ยแบบสองรายชื่ออย่างเอนริเก้หรือว่านาเกลมันเนี่ยหรือว่าจะเป็นแบบพอเชติโน่อะไรพวกเนี้ยถ้าเลือกมานะในในสามในสามแบบรายชื่อนี้นะผมเชื่อเลยว่าไม่มีแฟนเชลซีไหนที่แบบไงแบบ เลือกที่จะแบบ ไล่ตะเพิดก่อนที่จะยังแบบแบบยังไม่ได้เห็นผลงานอะโทมัสดูเคิลตอนตอนที่แบบเข้ามาใหม่ๆนะก็มีแบบกระแสแบบเยอะแยะมากกลัวเออจะมาแบบทะเลาะกับบอร์ดแบบง่ายดายเงี้ยเรื่องของอารมณ์ที่แบบควบคุมไม่ค่อยจะได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเพิ่งจะแบบตะบะแตกกับทีมบอร์ดของเบสเจมาใช่ไหมในตอนนั้นนะครับแต่สุดท้ายผลเป็นไงครับพาเชลซีแบบได้ เอ่อแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งนี่แหละคือมันมันแบบไงแบบ คือการตัดสินใจอ่ะมันต้องแบบใช่ไหมเฉียบขาดกว่านี้ครับไม่ใช่ว่าเออพยายามแสดงให้เห็นแบบ เออว่าเนี่ยเราแบบ พยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพวกคุณอะไรเงี้ยนะครับเพื่อแบบ อ่ะให้จบฤดูกาลไปก่อนแล้วก็แก้ไขเอ่อเหตุการณ์นี้ด้วยการเอาแลมพาร์ดมาคุมชั่วคราวอะไรเงี้ย แล้วไม่เห็นแบบโอ้โหสถานการณ์แบบของแลมพาร์ดบ้างเหรอตอนที่คุมกับเอเวอร์ตันอะไรเงี้ยนะครับว่าแบบมัน มันแย่แค่ไหนอ่ะเออ นะครับ แล้วถ้าจะแบบหาโค้ชชั่วคราวขึ้นมาจริงๆเนี่ยแบบ คือมันมีแค่แลมพาร์ดอย่างเดียวเหรอวะ เออ นะครับคือขอบคุณนะขอบคุณแลมพาร์ดนะครับที่ที่ที่แบบไงแบบเขากล้าที่จะมารับเผือกร้อนนะครับลูกเอ่ออันเนี้ยนะครับ แต่ คือเมื่อรูปเกมมันออกมาแบบไม่ใช่อ่ะครับ ทรงบอลแย่เทคนิคแย่อะไรเงี้ยนะครับมันก็ต้องแบบมันก็ต้องบ่นกันบ้างเนาะด้วยความเป็นแบบแฟนบอลนะครับเราอะแฟนเชลซียังไงก็รักอยู่แล้วครับใช่ไหมนะครับป่าแลมครับตำนานของสโมสรแต่ก็พอผลมันออกมาเป็นแบบนี้มันมันทำไงได้ครับมันก็ต้องแบบมีแบบใช่ไหมมีบ่นกันบ้างครับอืม อ่ะความเห็นของผมหลังเกมเอ่อเชลซีกับไบรตันนะครับก็มีประมาณนี้นะครับถ้าทรงบอลแบบนี้โอ้หวังยากครับจบแล้วแหละนะครับเส้นทางยูฟ่าของเรานะครับปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์นี่คือแบบโอ้โหเกิดขึ้นยากเกิดขึ้นยากนะครับอืม โอเคโอเคนะครับก่อนแยกย้ายมาดูในไลฟ์อยู่หรือว่า เอ่อ มาดูย้อนหลังนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตาม channel ของ Sean Best เอาไว้ด้วยครับหรือว่าจะเป็นแบบ Facebook Fanpage อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีอัปเดตข่าวสารฟุตบอลอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ มีพูดผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันหลังเกมในวันอังคารครับเชลซีกับมาดริดนะครับ ไปนะครับราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวไป หาฟุตบอลคู่อื่นดูต่อครับยอมใจ